ก็มาพบกับผมใน จีจีทีวีนะครับผม เราก็จะมาเล่น Minecraft ต่อจากเดิม นะครับ ต่อจากเดิมนะครับ ใครคือเซียนไฟเจอร์เดี๋ยวดูตรงมือผมครับนี่ครับเซียนครับโยนไปโยนมาครับนี่ ครับเราก็เล่นต่อเราจะทำ บ้านหลังใหม่ผมจะมาทำ บ้านหลังที่สองกันนะครับ นี่ทำ เรามีน้ำตาลชิ ทึก เราต้องตัดเพื่อไม้จะไม่มีละ เราต้องไปทำกันไกลซะหน่อยนะ เพื่อจะให้ ใบไม้มีค่า เงียบ ชิป นี่เลยมีค่าสำหรับเรานะครับ ขุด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 แล้วมีค่าเรา ต้องให้ไม้มีค่านะครับในการทำบ้านหลังที่สอง โอ้ หมดที่ นี้ ไม่รู้พอหรือเปล่า ปั๊บ ปั๊บนวับ ปั๊บเปิดหมวก โหมด 3D What the fuck ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ตัดครับปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปิดไปเลย ปั๊บแล้วก็ดีมีกัน เงียบขุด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  โอ้ไกลก็ไกลพังเร็วมาก มีไม้ไหม มีไม้ไหม ไม่มีจะทำยังไงดี จะครับไง ครับ เหล็กก็ใกล้จะหมดแล้ว เราทำสแลบปูนกันครับ สแลบไม้มันน่าเบื่อ นี่ What the fuck ได้ตั้งเยอะนะ ผัว ชิบ ชิบ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตั้งแต่นี่เลย งับ เมื่อก่อน ตั้งแต่นี่ก่อน ปั๊บ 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 เคยเชยชมดอกรักไม่ลง เจ็บ ดินยังมีค่านะครับ ดินมีค่าสำหรับคนเพิ่งเปิดเซิร์ฟ Minecraft ใหม่ๆ แต่ไปแรกก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเราจะเอาพวกไม้เป็นสร้างบ้านใช่ไหม ปั๊บ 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 เอาสร้างตรงนู้นแล้วกันครับ ปั๊บ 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 มันขวางได้ไงเนี่ย เราไม่มีแล้ว เราต้องใช้นี่สิเรา ปั๊บ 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 ปั๊บ
สลับแรกมันไม่
ย่อ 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 ย่อ
นี่ครับ ให้ใครเชยชม
ตรงนี้เลย งับ ผมจะเอาบ้านเราอยู่นี่กัน จิบ นี่ครับ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง เราแล้วแต่เป็นพื้นอะ มันทำพื้น ผมขอให้คนใช้สแลบกันนะครับ เพราะว่าสแลบมันนั่นไง ยังไงครับ เวลาทำพื้นอะ มันจะเสียบล็อกไม่เยอะไงครับ สแลบอะ นะครับ สแลบอะ จะเสียพื้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 7 ชั่วโมงผ่านไป เจ็บ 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 เจ เจ็บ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  เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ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  เจ็บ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  เจ็บ what the fuck เจ็บ เจ็บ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  เจ็บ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  นี่ ขอไป นั่นแก้แค่1 ชั่วโมงผ่านไป พี่แสงปั๊บ เช้า เป็นไง เปิดไปเลย แล้วก็ตกแต่ง เม็ด แบบนี้ดีไหม ก็จะเปล่า ไม่ดีกว่าไม่สวยไม่สวย ไม่ จะรักคุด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  คุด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 ขี้เกียจขับ pickaxe เลยครับ เราต้องใช้มือเปล่า
จากนั้นก็รอ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ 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 What the fuck? นี่ skeleton หรือ
มาเลยสเกตกา นัดเดียวจอด นัดเดียวจอด นัดเดียวจอดครับ มาอย่างกับคุณดิวครับ มึงอ่านมาอย่างกับเราเลยครับ ไม่ดี What the fuck? โอ้โห ต้นไม้
ปั๊บ ปั๊บ ชิปชิป ชิป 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 ชิป
พอแล้ว ครับ หลังจาก อะไรครับ เมื่อตะกี้เนี่ย มันยังไงครับ บอกเลย มันในการทำเนี่ยอย่างเงี้ย มันนานไงครับ ผมก็เลย ไปอะไรสักหน่อย เราจะสร้างบ้านด้วย มาทำเพื่อ มาทำเมื่อ ดีเลยได้เป็นอาหาร อาหารที่นี่ก็จะมี
โอ้โหนี่มัน
มาขวาง ทำโม มาขวางทำมอ ฮะ มาขวางทำมอ ไม่ดีมากมาขวางทำมอ นี่ครับได้แล้ว ที่นี่มีป้ายอยู่ ข้าวหิวหมดเลย งับ ตรงนี้มีป้ายอยู่ ป้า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  ป้าป้าป้า ทางซิกแซก ปัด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  เขียนอะไรเนี่ย อ้าวอ้าว โอ้อุ๊ยลืมนะครับ ไม่น่าเลย ต้องทำประตูอีกเด้อ ชิปแล้วอ๋อ ยึกหยอกแล้ว ยึกออกแล้วทำไมดี ครับ โอ้นี่มานะครับ ไม่พอ ไม่พอนะ
ชิป โอ้ย โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย นี่มันไข่ เขาเป็นนางวะ ไม่มีนางนะ
เก็บของก่อน ปั๊บ นี่ เก็บพวกบล็อกกากๆไว้ครับ เก็บของกากๆที่ไม่มีคุณค่าไว้ เงียบ เก็บของไว้เพื่อจะเป็นการอันดี โดยสแลบต้องการ
จะ ปั๊บ
ลืมไปได้ไง ลืมไปได้ไง นะครับ เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อๆไปด้วยนะ ให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย จบ